ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เราไม่ได้ก้าวกระโดดขนาดนั้นแต่ว่าเราเดินเราเดินขึ้นบันไดเวลาเรามองกลับไปเราไม่เสียใจเลยที่เราได้เดินทางนี้เพราะว่ามัน
เฮ้ยมีความสุขจัง
สุขในทุกๆการเดินถึงมันจะเดินแค่อย่างเงี้ยแต่ว่ามันมั่นคงแล้วมันมีความสุขในระหว่างทางมันมีความสำเร็จในทุกๆวัน
อืม ใช่
มันได้ในสิ่งที่เราอยากจะได้มันอาจจะไม่ได้ทุกอย่างแต่มันได้ณปัจจุบันไม่ได้ไปวิ่งหาเงินแบบหมายถึงว่าตรงนี้เขาบอกว่าดีไป
มีความสุขจัง อืม อืม
ไม่ได้ไปอีกเลยคือทำเฉพาะแค่ตัวเองรู้สึกดีอยากยิงแอดยิงอยากไลฟ์ไลฟ์คือทุกอย่างยังเหมือนเดิมคงเดิมเหมือนหนึ่งปีที่แล้วแต่ว่าผลตอบรับมันมาทุกวันวันนี้ยิงแอดไปร้อยคือสามร้อยนะวันนี้ก็ได้มาก็ห้าหลักแต่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราพอใจมันไม่จำเป็นต้อง
อืม อืม สุดยอด ว้าวอันนี้คือ
หกแสนหนึ่งแสนหนึ่งล้านต่อวันใหม่เราแค่เราพอใจเมื่อก่อนก็จะแบบเฮ้ยทำไมมันได้แค่นี้เองวะทำไมมันไม่ได้คือพอเรามองย้อนกลับอ๋อเพราะว่าฉันไปเปรียบเทียบ
นี่คือคีย์ อืม เราหลายคนอ่ะชอบแบบเอาก้าวที่สิบของคนอื่นอ่ะมาเปรียบเทียบกับก้าวที่หนึ่งของเรา
ย้อนแบบ ใช่ใช่
เราแค่กำลังเดิน ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ถึงก้าวที่สิบนะ วันหนึ่งคุณก็ถึงอยู่ดี คุณจำคำที่กวางพูดได้ไหมว่ายังไงคุณก็เดินสู่อนาคตอยู่ดี คุณไม่ได้ถอยหลังนี่ถูกไหม ทุกวันที่ตื่นมาคุณไม่ได้ถอยหลังเลย คุณเดินสู่อนาคตตลอด คุณมีอายุเพิ่มขึ้นตลอด คุณได้รับสิ่งใหม่ๆตลอด เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัว วันหนึ่งคุณก็ถึงก้าวที่สิบอยู่ดีอะ ขอแค่คุณ enjoy ถูกไหม มีความสุข เห็นคุณค่าณปัจจุบันที่เป็นอยู่ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่พี่อีฟฝึกหลังจากที่ทำตามความรู้สึกดีใช่ไหมคะ มีเครื่องมืออะไรอีกที่ฝึกแล้วทำให้ตัวเองจิตแบบยกขึ้นแล้วก็เลิกเปรียบเทียบได้
ใช่ สิ่งแรกที่เราทำเลยคือเราเขียนขอบคุณคือตอนกลางคืนน่ะต้องเขียนตื่นเช้าก็เขียนสิ่งที่ได้เจอคือเจอคนที่มันดีๆอ่ะเจอคนเอาโอกาสมาให้แล้วเราก็กลับมายิงแอดอีกครั้งเราจำได้เลยครั้งเนี้ยที่ได้ยอดกลับมาอีกล้าน
ถูกปะ
ล้านค่ะ
ได้ยอดกลับมาหลักล้าน โอ้โห สังเกตไหมว่าชีวิตเราบางครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณทำไม่ได้นะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่สามารถ ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีสิทธิ์ เราทุกคนมีสิทธิ์ที่ได้รับจำนวนเงินเท่าไหร่ก็ได้ แล้วทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับสิ่งที่ปรารถนาทุกอย่างอะ อย่างเช่นพี่อีฟตอนนี้คุณรู้ไหมว่าพี่อีฟไม่ได้สำเร็จแค่ธุรกิจ ตั้งแต่เรียนสายทางความจริงเนี่ยทั้งธุรกิจครอบครัวการเงินทุกอย่างอัพขึ้นหมดจากไม่เคยเที่ยวใช่ไหมไม่กล้าเที่ยวก็ได้เที่ยวถูกปะทุกอย่างที่พี่อีฟได้รับเนี่ยมันไม่ใช่ว่าต้องเหนื่อยเอามาเข้าใจไหมมันไม่เหมือนในอดีตถูกไหมคะพี่อีฟเป็นยังไงไหนบอกให้เขารู้หน่อยว่า
ใช่ใช่
รู้แต่ทำเนี่ยมันต่างจากไม่รู้ยังไง หลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเรียนรู้เรื่องนี้ เอาเวลาเรียนธุรกิจดีกว่าไหม เอาเวลาเรียนการตลาดดีกว่าไหม เอาเวลาเรียนยิงแอดอย่างเดียวดีกว่าไหม ไม่ต้องเรียนหรอก อะไรพวกนี้มันแบบไม่จำเป็น จะบอกเขาว่ายังไงทำไมอืม
คือจะบอกแค่ว่าพอมาเรียนสัจธรรมมันใช้ความสงบความเย็นเข้า
อืม
ยิงแอดถ้าจะเอาหลักล้านเมื่อก่อนยิงวันละหมื่นแลกหมื่นแต่ปัจจุบันก็คือพันแลกหมื่นถึงแสนเพราะว่าตอนเรายิงมันรู้สึกดีเมื่อก่อนเวลายิงคูณเลยค่ะว่าจำนวนเท่านี้ฉันจะขายได้เท่าไหร่ฉันจะเอากี่คนเออมันมีคำว่าฉันจะเอา
อืม อืมอืม อืมฉันจะเอาอ่า
ฉันจะเอากี่คน ฉันจะเอาเท่านี้เดือนนี้ฉันต้องได้เท่านี้ฉันจะเอา
แพงมากนะเนี่ย
จะเอายอดเท่านี้
ไลฟ์นี้ อืม
แต่พอเรียนสัจธรรมเอาไม่ฉันแค่แบบฉันจะให้อะไรใคร
ว้าว
ฉันจะทำแบบไหนฉันจะเอาคลิปไหนที่มันจะช่วยคนได้
ดีใจ <laughs> ใจแบบว่ามันเต้นมากเมื่อกี้
จริงๆคือมันรู้สึกว่าพอเราให้แบบนี้แล้วธุรกิจเราก็เปลี่ยนไปอีกแบบนึงเมื่อก่อนต้องเห็นกล่องเท่านั้นถึงจะรู้สึกดีเดี๋ยวนี้คือไม่ก็คือบางทีอาจจะแบบสิบกล่องแต่ยอดเป็นห้าหมื่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่แบบจำนวนตรงหน้ามันไม่ใช่เหมือนจะต้องเอามาวัดผล
ถูกต้อง อืม ฮู้ ง่ายๆคือแบบเราไม่ได้หลงในมายาอีกแล้ว คือรู้สึกไหมว่าแบบของมายามันดึงเราไม่ได้ ไม่เหมือนในอดีต ในอดีตแบบว่าเอาสิ นิดหน่อยมันก็เอาเราแทบตาย แทบจะหมดแรงไปกับมัน แต่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรามีศรัทธาแบบไม่สั่นคลอน เรารู้นี่คือผู้รู้อย่างแท้ เมื่อไหร่ที่คุณเป็นผู้รู้เนี่ย คุณจะสังเกตเห็นสิ่งรอบข้าง แต่คุณจะไม่รู้สึกสั่นไปกับมัน คุณมองเห็น แล้วคุณก็รู้ว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น นี่คือการรู้แท้ไง แล้วการรู้แท้ที่สำคัญคือรู้แท้ในตัวเอง
ใช่
สิ่งที่พี่อีฟมีทุกวันนี้ได้เนี่ยว่าสร้างหลักล้านแบบสงบใจได้เนี่ย ก็เพราะว่าเขารู้แท้ในตัวเอง รู้สัจธรรมความจริง และอยู่ใน mentor เนี่ยมันมหัศจรรย์อยู่แล้ว เพราะอะไรได้เรียนทุกคอร์ส ได้เข้าใจแก่นรากทุกอย่างเลยอะ คำถามมันจะน้อยลง มันเหลือแต่ว่าเออฉันจะ create อะไรมากขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ใช่
แต่ก่อนมันสงสัยเยอะถูกไหม
ใช่ถูกต้อง
กลับมาศึกษาตัวเอง อยู่กับตัวเองให้เป็น ดูสังเกตเห็นว่าเราชอบรักอะไร เห็นไหมเหมือนพี่อีฟอะ แต่ก่อนไปสต็อกของคนอื่นที่เขาว่าดี แต่พอวันนึงมาเห็นว่าเฮ้ย ฉันก็มีของดีนี่นะ ฉันก็มีของที่ฉันชอบคืออะไร ฉันชอบกระเป๋า อ้าว ฉันทำของฉันไม่ดีกว่าหรอ เห็นปะ พอฉันกลับมาในสิ่งที่ฉันชอบ มันจึงได้รับที่ชอบที่ชอบไง ได้เงินที่ชอบที่ชอบไง
ใช่
เก็ตปะ แล้วได้ไปที่ชอบที่ชอบไง โอเคปะ